เราสบายเราชิล แล้วคุณลองคิดดูสิคะว่าคนที่เขาเป็นคนฟังเราคนนึงขึ้นไปพูดเนี่ยมันตั้งใจมากคนฟังเขาชิลอ่ะแล้วถ้าคุณคุณทำอะไรผิดเพี้ยนไปนิดนึงเขาเห็นหมดนะ เออ นะคะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผิดเพี้ยนคุณแค่ยอมรับแล้วอย่าไปคิดว่ามันคือผิดหรือถูกน้อมรับทุกสิ่งนะคะอ่ะป่ะ อยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นโบนะคะ
เธอเคยกินขี้มูกตัวเองปะ
ฉันเคยกินขี้มูกตัวเองไหม
เห็นอะไรบ้าง
ถ้าทางโบตอนแรก มือกับ ขามันจะเกร็งก่อนค่ะเพื่อตั้งใจฟังคำถาม
ค่ะ ตอนตั้งใจฟังดีมากเห็นละเอียดอ่ะต่อไปหลังจากนั้น
แล้วก็พอถามไป พอถามไปปุ๊บ ตาจะแบบเพ่งแล้วก็ ลักษณะ ตายังไม่ยิ้มเลยปากก็จะฉีกยิ้มก่อน
อ่า
แล้วมันก็ค่อยๆขึ้นตรงจมูกแล้วก็หน้าก็ยิ้ม
นี
อ่า
่
อ่าอ่าอะไรอีก
หน้าก็ยิ้มอย่างนี้แล้วไหล่ก็ เริ่มห่อมา
แล้วอะไรอีก
เริ่มห่อมาแบบเหมือน
ขำ
ขำแบบตัวมันสั่นมาอะค่ะ
แล้วอะไร
จำไม่ได้ แล้วก็อะไรนะ
แกไปจำสิ่งละเอียดไอ้สิ่งใหญ่ๆไม่เห็นเลย
เดี๋ยวก่อนแล้วก็แล้วก็
เสียงเขา หันข้างหนีเลยนะคะ
ใช่ กำลังจะเป็น เออแล้วก็เท้าเท้าขยับขึ้นมือ
อ่า อ่า
มือแกว่ง
อ่า
เออ นะคะ
แล้วไงคะ
แล้วก็เขาก็ค่อยเริ่มพูด
อ่าฮะ
repeat
อ่าหันหันหน้าเมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะว่าเขาหันหน้าหนีไปหัวเราะข้างๆก่อนเสียงสูงปิดมาเลยนะอ่าแล้วหันกลับมาพูดพูดยังไงคะ
เห็น
ระหว่างที่เขาทวนคำถามเขาทวนแบบไหน
อ๋อ ฉันเคยกินขี้มูกใช่ไหม
อ่าเขาทวนแบบไหนระหว่างเขาทวนกายภาพเขาเป็นไงเห็นไหม
ทวนแบบยิ้มไปด้วยแล้วก็ขำตัวเอง
เพื่อนๆเห็นอะไรไหมตอนที่เขาทวน
แบบกั้นหัวเราะอยู่ค่ะกั้นแบบ
เขาพยักหน้าด้วยตอนแรกเขาพูด ฉันเคยกินขี้มูกไหม
อ๋อเหรอ
ก็อย่างนี้ฉันเคยกินขี้มูกไหมแล้วก็แล้วก็กั้นตอนท้าย อ่ะเราก็ไม่ต้องเฉลยกันนะ โอเคนะดูให้ละเอียดนะคะอ่ะสลับค่ะ อ่ะดูอ่ะอย่าเพิ่งเมาส์กันลูก
จริงๆพี่ปัดชอบใครในนี้ใช่ไหม
จริงๆ จริงๆพี่ชอบใครในนี้ใช่ไหม
ลักษณะทางกายภาพของพี่ปัดคือ กั้นหัวเราะแล้วก็เริ่มหน้าแดงเริ่มแบบ แล้วก็ลงมองไปข้างล่างนิดนึงแล้วก็ แล้วก็เริ่มแบบจริงๆพี่ชอบใครดีๆใช่ไหมแล้วก็แบบ
เริ่มเชิงคำถามเออ
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆยิ้มแล้วก็แบบ <laughs> ออกมาแบบเนี้ยคือตอนแรกก็คือเหมือนกลั้นหัวเราะแล้วก็เริ่มยิ้มแล้วก็เริ่มแบบ
เออ
ตอบดีไหมวะเอ้ยคือแบบเออฉันฉันแบบทำไมถามอะไรทำนองก็แบบเออทำไมถามถามอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเอออ่า
อ่า มันทำให้เขารู้สึกไงคะ
ทำให้เขารู้สึกเขินมาก
มากนะคะมีมีอะไรอีกคะมีอะไรอีกคะ
เขินมาก
มือเกรง
มือเกรง
มือปิดปากด้วยมีอะไรคะหมุนไปข้างหลังด้วยเดินหนีเลยนะคะ
มือไปข้างหลังด้วย เดินหนีแล้วก็กลับมา
ไปตั้งสตินะคะแล้วกลับมา
เส้นเลือดขึ้นค่ะ
เส้นเลือดขึ้นปูดเลย
จะเดิน จริงเหรอ
หน้าแดงมาก
ตาเล็กเลยอ่ะ
เฮ้ย
มือไม้เริ่มไม่รู้จะไปไว้ไหนแล้วนะคะตอนนี้ โอเคอ่ะดีค่ะไปคู่ต่อไป
ได้
เอาคืนอ่ะ ล้อเล่นล้อเล่น
อาการเดียวกันเลยนะ